ในงานคอนเสิร์ต Love Forever นุ๊กปาย โตโน่ได้พูดคำพูดซึ้งๆ และทัชใจว่า ผมเชื่อว่านุ๊กปายเขาคู่กันมานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความรักแบบไหน เขามีความรักที่ดีงามต่อกัน ให้กันแน่นอน เรื่องพวกนี้ผมเข้าใจดี และผมเคยเจอมาก่อน ดังนั้นผมอยากให้กำลังใจทั้งนุกและปาย และฝากถึงทุกๆคนที่รักทั้งนุกและปาย ให้กำลังใจเขาและรักเขาไปนานๆ ไม่ว่านุกจะไปเป็นแฟนใคร ปายจะไปเป็นแฟนใคร ตัวผมกับพวกคุณมีหน้าที่รักเขา อย่าให้เหมือนเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตของผม ผมได้มีโอกาสเอาบางเรื่องบางตอนในชีวิต มาเขียนเป็นเพลงเพลงหนึ่งให้กับคนที่ผมเคยรัก ถึงแม้ตอนนี้เขาจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว พร้อมกับร้องเพลงดังเดิม ที่แต่งให้แตงโมภัทรธิดา จริงที่สุดนะคะ จริงอย่างที่โตโน่พูด เรามีหน้าที่รักเขาไม่ว่าเขาจะไปเป็นแฟนของใคร รักและตั้งใจรักเหมือนวันแรกที่รักเขาแล้วเราจะมีความสุขค่ะ